ถานการณ์ขณะนี้ การได้รับการยุยงส่งเสริม เพื่อที่จะให้มีการตุนอาวุธเพราะฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาต้องการขายอาวุธนะเพราะว่าเป็นรายได้หลักของสหรัฐอเมริกาทำให้ฝั่งสหภาพยุโรปเป็นไปด้วยความวุ่นวายไม่พอคราวนี้จะมาวุ่นวายในฝั่งของเอเชียด้วยทำให้เอเชียเองจึงมีการเปิดการเจรจาก่อนทุกอย่างจะบานปลายเพราะตอนนี้ซ่องสุมอาวุธกันหนักเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่ น่าสนใจ นะครับก็เป็นประเด็นเรื่องราวของการต่างประเทศแน่นอนฮะรอบนี้ยังคงเกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องของการประชุมอาเซียน ซึ่งฝั่งสหภาพยุโรปและ NGO ฮะของฝั่งสหรัฐอเมริกาต่างโวยวาย ในการเปิดประชุมหารือระหว่างไทย นะครับกับทางฝั่งของพม่าที่มีอาเซียนอย่างน้อย7ประเทศเข้าร่วม เริ่มต้นนะเชิงปรากฏการณ์นะครับแดนผู้ดีก็ป่วนเจอมือดีแอบทิ้งนะครับหน้ากากอนามัยปลอมกองเป็นภูเขาใกล้ทะเลสาบ แฮมเชอร์ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ากลายเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันไปทั่วในเวลานี้ เมื่อสภาของมณฑลแฮมเซอร์นะครับเปิดสอบเจ้าละวันหามือดี แอบขนหน้ากากอนามัยที่เป็นของใหม่สูงเป็นภูเขาเหล่ากานะครับอาจมีมากเป็นล้านชิ้น และชุด เปื้อนกันเปื้อนนะครับทางการแพทย์ตั้งทิ้งไว้เป็นกองอย่างเรียบร้อยในพื้นที่โล่งในเมืองคามอลนะครับใกล้ทะเลสาบ เทสวูดนะครับเขตป่าสงวนใกล้กับสโมสร ฟุตบอล AFC นอร์ตันที่โด่งดังของแดนผู้ดี นั่นเองคือของอังกฤษ นะครับในขณะที่คาร์บอมจอดอยู่บนสันเขื่อนของยูเครน นะครับที่แตกเป็นหลักฐานสำคัญที่รัสเซียนะครับอยู่เบื้องหลังครั้งนี้ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าหลักฐานสำคัญที่ถูกถ่ายไว้โดยโดรนของยูเครนเมื่อ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาแสดงให้เห็นรถยนต์สีขาว บรรทุกระเบิดด้านในหลังคา เปิดจอดบนสันเขื่อนนะครับคาคอฟกา ไม่นานก่อนเกิดระเบิด ระหว่างที่พื้นที่โดยรอบ อยู่ภายใต้การควบคุมของกองกำลังรัสเซียกลายเป็นหลักฐานเด็ด ชี้ชัดเคมลินอยู่เบื้องหลังหลังจากเกิดเหตุเขื่อนแตกนะครับและอาจจะมีการระบุยืนยันถึงการระเบิด จุดแรกจากห้องเครื่องควบคุมของเขื่อนนะตอนนี้ก็น้ำท่วมยาวไปถึง รัสเซียเลยทีเดียวนะครับ สื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ความตึงเครียดนะเริ่มจะผ่อนคลายหรือเปล่าระหว่างสีจิ้นผิงร้องขออเมริกันอย่าทำร้ายผลประโยชน์ของจีนแย้มคุยบริษัทคุยกับ เคมบริงนะครับมีความคืบหน้าในหลายประเด็น ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนฮะบอกว่าจีนกับอเมริกันมีความคืบหน้าในหลายประเด็นระหว่างการต้อนรับของรัฐมนตรีต่างประเทศของแอนโทนีเคมบริง แต่เรียกร้องวอชิงตันอย่าทำเรื่องร้ายสิทธิและประโยชน์อันชอบธรรมของปักกิ่ง ขณะที่เจ้าที่ระดับสูงด้านต่างประเทศของจีนย้ำว่าไต้หวัน นะฮะเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดและเป็นจุดเสี่ยงที่สุดนะฮะ ในความสัมพันธ์ระหว่างวอชิงตันกับปักกิ่งหลังจากที่สหรัฐอเมริกาพยายามไปยุปักกิ่งให้ทำสงครามกับทางจีน ในขณะที่นายกรัฐมนตรีหลี่เฉียง ของจีนยืนยันเยอรมนีทำเบอร์ลินว้าวุ่นนะครับต้องรักษาความสัมพันธ์กับปักกิ่ง ที่เป็นคู่ค้าอันดับหนึ่ง นะครับขณะที่กลุ่ม G7 กดดันให้ลดความเสี่ยง คบหากับจีน นายกรัฐมนตรีเยอรมนีฮะโอลาฟ ซอลนะครับเปิดทำการต้อนรับนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงของจีน ในภารกิจสุดท้าทายนะครับที่ผู้นำแดนดอยส์นะครับต้องพยายามรักษาสมดุลระหว่างการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนที่เป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุด กับปฏิบัติการนะครับตามคำประกาศของ G7 ที่จะลดความเสี่ยงจาก จีน นะครับประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับ New York Times นะครับก็มีการแฉ ยูเครนจ่ายเงินซื้ออาวุธ 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาแต่ได้ของไม่ครบนะครับแถมอาวุธหลายรายการที่ตะวันตกส่งไปให้ห่วย แถมใช้การไม่ได้ New York Times นะครับได้มีการเผยข้อมูล มูลค่านะฮะหลายร้อยร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐที่ยูเครนสั่งซื้อจากบริษัท คู่สัญญาส่วนใหญ่ที่ยังไม่ถูกส่งมอบขณะที่อาวุธยุทโธปกรณ์บางรายการ ซึ่งพันธมิตรตะวันตกบริจาคให้ใช้รบกับรัสเซียฟรีๆก็ปรากฏว่าสภาพเก่าโทรม จนเอาไปถอดทำอะไรมากกว่าจะมีการใช้งานจริง New York Times อ้างเอกสารภายในของยูเครนซึ่งระบุว่า นะครับในส่วนสิ้นปี 2022 ยูเครนจ่ายเงินไปแล้วกว่า 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อสั่งซื้ออาวุธ มาใช้ต่อสู้การรุกรานของยูเครนนะครับทว่าหลายรายการนะครับยังไม่มีการส่งมอบอาวุธให้จริง หรือส่งมาแล้วแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับเป็นสิ่งที่ของฟรีไม่มีในโลก ในขณะที่โจไบเดนก็เชื่อ ปูตินนะฮะมีอาวุธนิวเคลียร์จริงนะครับหลังส่งเข้าประจำการในเบลารุส ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่ามีความเสี่ยงอย่างจริงจังที่ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย อาจจะนำอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีออกมาใช้หลังจากที่มอสโกส่งระบบ อาวุธร้ายแรงดังกล่าวประจำการในเบลารุสเมื่อไม่กี่วันก่อน นะครับเมื่อ2ปีที่แล้วตอนที่ผมมาออกมานะครับบอกว่าช่วง ห่วงแม่น้ำ โคโลราโดนะครับจะ แห้งเหือดทุกคนมองผมเป็นคนบ้านะครับพวกเขามองเหมือนกับตอนที่ผมพูดว่าปูติน อาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีแต่มันเป็นเรื่องจริง โจไบเดนได้บอกกับบรรดาผู้บริจาคของรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อเร็วเร็วนี้ ในขณะที่ เจ้าชายหลุยส์นะครับ บุกตะลุยยึดใจมวลชนอีกกรานะฮะในพระราชพิธี เฉลิมพระชนมพรรษาคิงชาลส์นะครับปริ้นตะเบะหนึ่งหนคนกรี๊ดทั้งแผ่นดิน เจ้าชายหลุยส์นะครับ ราชโอรสองค์สุดท้ายของเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าหญิงแคท เชอรีนแห่งเวลส์นะครับทรงเป็นที่ปลาบปลื้มและชื่นชมเอ็นดูของพสกนิกรชาวอังกฤษอีกวาระหนึ่ง เมื่อทรงเสด็จ ตามพระบิดาและพระมารดาไปงานพระพิธีนะครับในพระราชกรณียกิจพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาอย่างเป็นทางการของพระเจ้าชาที่3แห่งสหราชอาณาจักรเมื่อ 17 มิถุนายน 2003 นะฮะ 2023 ที่ผ่านมาทั้งในช่วงแห่งพระราชพิธีสวนสนามของกองกำลังรักษาพระองค์ ที่ตลอดจนในช่วงการตามเสด็จ ออกสีหบัญชรพระราชวังเบคกิงแฮมอันเป็นห้วงที่สมาชิกชั้นผู้ใหญ่แห่งพระราชวงศ์วินเซอร์ทรงทักทายพสกนิกรหลายหมื่นราย ก่อนรอชมนะฮะพระบารมีนะครับในขณะที่ชายสหรัฐอเมริกาลวง สาวหวังข่มขืนก่อนตกเขาดับนะครับใกล้ปราสาทดังในเยอรมนี บัณฑิตสาวชาวอเมริกันซึ่งเดินทางไปท่องเที่ยวกับเพื่อนที่เยอรมนีถูกคนร้ายนะครับลวงออกนอกเส้นทางก่อนจะลวนลามเพื่อและผลักตกเขาจนเสียชีวิต ใกล้ปราสาทนอร์ทชวาชไรนะครับ ใกล้ปราสาทนะครับนอร์ทชวา ชะไตนะครับในรัฐบาวาเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีรายงานว่าอีวาหลิววัย 21 ปีและแคทซี่ซางวัย 22 ปีได้เดินทางไปเที่ยวบริเวณสะพานแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดชมวิวสามารถมองเห็นปราสาทนอร์ท ชวานตัชไตนะครับได้ชัดเจนระหว่างทั้งสองได้ พบชาวอเมริกันวัย 30 ปีลวงให้เธอเดินทางออกนอกเส้นทางโดยอ้างว่าจะไปเห็นจุดชมวิวนะครับที่สวยงามกว่า ชายดังกล่าวลงมือทำร้ายหลิวก่อนส่วนชางซึ่งพยายามช่วยเพื่อนก็ถูกบีบคอและจับโยนลงหน้าผาชัน จนล่วงลงไปประมาณ 50 เมตรโชคดีเธอคว้าต้นไม้ไว้ได้ตำรวจเผยว่าคนร้ายพยายามล่วงละเมิดทางเพศหลิวก่อนที่จะผลักเธอลงหน้าผาไปอีกคนหนึ่ง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเจ้าที่ยุโรปชี้ยูเครนนะครับเพิ่งผ่านการเกณฑ์2ใน 7สลับข้อพิจารณาเข้า EU ยุโรปหรือ EU นะครับเตรียมเผยแพร่รายงานสัปดาห์นี้ ซึ่งจะระบุว่ายูเครนมีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์2ใน 7 ข้อ สำหรับการเริ่มต้นการพิจารณารับเข้าเป็นสมาชิกของ EU ในการเคลื่อนไหว ลักซึ่งผู้นำยุโรปหวังชี้ให้เห็นถึงความคืบหน้าในกระบวนการรับยูเครนเข้าร่วมกลุ่มท่ามกลางวิกฤตสงครามกับรัสเซีย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ปรากฏว่าเหตุการณ์ระทึกเรือดำน้ำท่องเที่ยว โอเชียนเตชนะครับชมเรือไททานิกจู่ๆก็สูญหาย กลางทะเลแอตแลนติก มี 5 คนด้านในเหลือออกซิเจนเพียง 70 ชั่วโมง สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าทั่วโลกเฝ้าชมปฏิบัติการกู้ภัยค้นหาเรือดำน้ำท่องเที่ยวโอเชียนเกตนะครับสูญหายไปตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา และมีหน่วยงานสหรัฐอเมริกาแคนาดารวมไปถึงเอกชนออกปฏิบัติการค้นหาหลังขาดการติดต่อกับเรือแม่นาน1ชั่วโมง45นาที ซึ่งเวลานี้คนทั้งหมด5คนในเรือ CEO Ocean Trade นะครับนักผจญภัยมหาเศรษฐีพันล้านอังกฤษเฮมิช ฮาร์ดิงและนักดำน้ำมืออาชีพฝรั่งเศสพอลเออริงนะครับ และ2พ่อลูกมหาเศรษฐีปากีสถาน ที่อากาศบนเรือเหลือแค่70ชั่วโมงเท่านั้นกับสนธิค่าตั๋วท่องเที่ยวนะครับ 250,000 ดอลลาร์ต่อคนนะครับสำหรับการดำดิ่งลงไปสัมผัสซากเรือไททานิกของจริง นะครับอีกเหตุการณ์ที่เป็นประเด็นสำคัญฮะและก็เกี่ยวข้องกับประเทศไทยก็ปรากฏว่า ดอนฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยอมรับแล้วนะครับว่าจะมี7ชาติ เข้าประชุมนะฮะร่วมกับไทย ดอนปริวัติวินัยฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับได้มีการกล่าวถึงการหารือ หรือไม่ในการนอกรอบของอาเซียน กรณีเมียนมาว่าไม่มีอะไรกระทบหลังจากประชุมไปแล้วผู้ร่วมเข้าประชุมทั้งหลายนะครับ หวังให้การประชุมครั้งนี้ต้องมีเหตุผลในการจัดไม่ใช่อยู่ดีๆจะจัดขึ้นมา เพราะเราจัดมาแล้วถึง2ครั้งขณะเดียวกันตอนนี้กัมพูชาเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม ได้แถลงการเกี่ยวกับเมียนมาซึ่งเราต้องหาทางให้ปัญหานี้ลุล่วง ไปทั้งโอกาสรูปแบบและวิธีการ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นวิธีอื่นๆที่ได้ประโยชน์ เพราะว่าการจัดการประชุมแล้วไม่ได้ประโยชน์คงไม่มีประเทศไหนมากันอีกและครั้งนี้ก็มีประเทศที่เข้าร่วมประชุมมากกว่าครั้งก่อน นะครับผลการประชุมมีสาระสำคัญนะครับเรื่องไม่สามารถพูดมาได้เขาบอกอย่างนั้นนะครับที่มีการตกลงกันภายในที่ประชุมแต่บอกได้ว่าเป็นประโยชน์และเป็นการพูดคุยเรื่องประเด็นที่ไม่เคยพูดคุยกันมาก่อน ซึ่งทุกฝ่ายพยายามหาทางออกและเมียนมาพยายามดำเนินการต่างๆเช่นเมื่อ2ปีที่ผ่านมา เมื่อมีการรัฐประหารได้ประกาศแล้วว่าจะจัดตั้งให้มีการเลือกตั้งใหม่ให้มีการหาทางออกซึ่งอาเซียนก็ไม่ได้ คิดถึงทางออกในเรื่องนี้แม้กระทั่ง5ข้อโรดแมปที่ยังไม่ได้มีนะครับ ดอนยังกล่าวอีกว่าเมื่อ พวกเราติดตามไม่เพียงพอหรืออาจจะพลาดในประเด็นนี้เพราะว่าภาครัฐต้องดูแลผลประโยชน์ของประเทศซึ่งผลประโยชน์ของประเทศไทยสำคัญที่สุด นะครับ ของคนไทยในการดำเนินการในเรื่องนี้ของรัฐบาลพวกเรามองตรงข้ามนี้ไปหมดนะครับถึงแม้ว่าอาเซียนจะเป็นหนึ่งเดียว นะครับมีเงื่อนไขอยู่5ข้อแต่5ข้อยังไม่มีคำตอบเพราะฉะนั้นเราไม่เหมือนอาเซียนอีกประการหนึ่งก็คือ มีชายแดนติดกับพม่ามากกว่า 2,400 กิโลเมตรแต่เขาไม่มีเพื่อนอาเซียนทั้งหลาย ก็ไม่ได้มีพรมแดนติดต่อกันแต่เขาก็ไม่ได้เดือดร้อน และไม่ได้มีความรู้สึก ว่าต้องรีบหาทางออก ปัญหาต่างๆถ้ายืดเยื้อก็จะกระทบต่อไทยผลประโยชน์ของคนไทยพ่อค้านักลงทุนนะครับต่างประเทศที่จะมาลงทุนซึ่งจะเห็นว่าเรื่องต่างๆข้างบ้านของไทยกระทบตลอดเวลาและเกิดขึ้นไม่หยุดหย่อน นะครับดอนยังบอกว่ามองประเด็นเหล่านี้ได้ว่าเราทำงานใช้ก้อนหินทุกก้อนมองทุก360องศา ทั้งหมดอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ของประเทศไทยและคนไทยเพื่อนอาเซียนของเราอยู่ไกลไม่มีเขตแดนติดต่อกันเขาก็ว่าไปตามทฤษฎีปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ไม่ได้เห็นปัญหาวันต่อวันที่เกิดขึ้นซึ่งเราไปเห็นปัญหาเกือบทุกวันปัญหาอาชญากรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้ามนุษย์ ปัญหาอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือสแกมมิ่ง ในการหลอกคนในภูมิภาคต่างๆไปทำงานปัญหายาเสพติดและปัญหาอาวุธดอนยังกล่าวอีกว่าในหลายประเทศของอาเซียนทั้งหมดนะครับ มีประเทศไทยประเทศเดียวที่ยังรับรู้และอาเซียนก็ รับรู้ว่าต้องการหาทางออกจากเมียนมาให้เร็วที่สุดเพราะเรากระทบมากที่สุดเราต้องมองในมุมนี้อย่าไปมองว่าเขาเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ ในเชิงปรากฏการณ์นะครับวันนี้ก็เริ่มโป๊ะแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเรื่องของยูเครนไปไปมามาก็ปรากฏว่าตอนนี้ นะครับ สินค้าโดยเฉพาะอาวุธที่ส่งไปยังยูเครนปรากฏว่าเป็นอาวุธที่ไร้คุณภาพ ไปรบกับทางรัสเซียรบเท่าไหร่ก็ไม่ชนะ นะครับสาเหตุหลักๆที่ทำสงครามในยูเครนจนถึงปัจจุบันนะครับเพราะอาวุธในฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเก่าและกำลังต้องการที่จะปลดประจำการนะครับจึงเป็นเรื่องไม่แปลก ที่ปรากฏว่ามีการส่งอาวุธที่ปลดประจำการ แม้กระทั่ง F-16 นะฮะซึ่งเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 1970 นะฮะก็ 30 ก็ 50 กว่าปีแล้วนะฮะก็กำลังจะมีการฝึก ไปสู้กับ ซู 35 นะฮะของรัสเซียเนี่ยก็คงสู้ไม่ได้ อีกประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องเรือดำน้ำไททานิกที่ดำลงไปดูไททานิกมหาเศรษฐีลงไป ปรากฏว่าเกิดขาดการติดต่อตอนนี้ทั่วโลกก็จับตามองในประเด็นนี้นะครับเพราะแต่ละคนที่ไปเสียเงิน หลายแสนดอลลาร์สหรัฐถึง 250,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ปรากฏว่าเกิดสูญหายไปในบริเวณดังกล่าวด้วย ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจ นะครับโจไบเดนก็มีความมั่นใจว่าปูตินจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการทำสงครามในยูเครนค่อนข้างจะสูงและมีการประจำการอาวุธนิวเคลียร์ไว้ที่เบลารุสถ้ารัสเซียทำการกดปุ่มทีเดียวฮะ ยูเครนก็จะล่มสลายทันทีนะฮะไม่ต่างจากญี่ปุ่น ที่สหรัฐอเมริกายิงอาวุธนิวเคลียร์เข้าสู่ญี่ปุ่นจนเป็นที่มาของการยุติ สงครามโลกครั้งที่2แต่ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพวกเรานะครับที่ปรากฏว่าอาเซียนก็พยายามที่จะยุติการเจรจาโดยเฉพาะไทยและจีนสาเหตุหลักๆเพราะมีผลกระทบตามแนวพรมแดนเรื่องการค้าขาย ยาเสพติดการค้ามนุษย์นะฮะที่คนไทยนั้นได้รับผลกระทบ แต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นตอนนี้อาเซียนกำลังแห่กันตุนอาวุธสงคราม นะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกามายุ ไต้หวันให้ทำสงครามกับจีน ยุ นะครับให้ญี่ปุ่นให้อินโดนีเซีย มาทำสงครามกับจีนแล้วก็แย่งหมู่เกาะสแปตลี ประกอบกับเกาหลีเหนือก็เกาหลีใต้นะฮะก็ไฟกันไปไฟกันมามีการตรึงขีปนาวุธนะฮะมีการจะยิงดาวเทียมสอดแนมของเกาหลีเหนือขึ้นไปทำให้ตอนนี้เอเชียเป็นไปด้วยความตึงเครียด การประชุมของอาเซียนล่าสุดจึงมีความเห็นว่าควรจะมีการคุยกับพม่า และแน่นอนฮะต้องมีการคุยกับไต้หวันด้วย เพราะสถานการณ์ขณะนี้ การได้รับการยุยงส่งเสริม เพื่อที่จะให้มีการตุนอาวุธเพราะฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาต้องการขายอาวุธนะเพราะว่าเป็นรายได้หลักของสหรัฐอเมริกาทำให้ฝั่งสหภาพยุโรปเป็นไปด้วยความวุ่นวายไม่พอคราวนี้จะมาวุ่นวายในฝั่งของเอเชียด้วยทำให้เอเชียเองจึงมีการเปิดการเจรจาก่อนทุกอย่างจะบานปลายเพราะตอนนี้ซ่องสุมอาวุธกันหนักเลยทีเดียวสถานการณ์ขณะนี้ การได้รับการยุยงส่งเสริม เพื่อที่จะให้มีการตุนอาวุธเพราะฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาต้องการขายอาวุธนะเพราะว่าเป็นรายได้หลักของสหรัฐอเมริกาทำให้ฝั่งสหภาพยุโรปเป็นไปด้วยความวุ่นวายไม่พอคราวนี้จะมาวุ่นวายในฝั่งของเอเชียด้วยทำให้เอเชียเองจึงมีการเปิดการเจรจาก่อนทุกอย่างจะบานปลายเพราะตอนนี้ซ่องสุมอาวุธกันหนักเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพร้อมราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน